สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Blackshot Mobile นะครับผมเป็นเกมแนว ยิงปืน FPS นะครับผมที่เคยมีในเวอร์ชัน PC มาก่อนหน้านี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ลง Play Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะฮะตัวเกมก็จะเป็นเกมแนว FPS เนาะที่ผมได้บอกไปนะครับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์นะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมไปเล่นสักตาหนึ่งนะครับ โอเคครับผม มาเราก็จะต้องเลือกตัวนะครับผมอันนี้ตัวผมจัดไว้แล้วนะครับผมนี่ผมใส่อาวุธไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาตัวผู้ชายแล้วกันนะครับ เอาตัวผู้ชายแล้วกันนะฮะ โอเค มาตัวเกมก็จะแบ่งเป็นทีม4นะครับผมฝั่งละ4นะฮะ
2, 1.
ไปลุยครับก็คือตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เรา ยึดนะครับ ยึดพื้นที่นะครับ นี่มันมีหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นอีกโหมดหนึ่งให้ดูนะครับมีอยู่ประมาณ4โหมดมั้งนะครับ นี่เจอแล้วครับยิงไปฮะมันกำลังจะยึดนะครับ เราต่อฮะต่อ ตัวเกมเขายิงให้เราอัตโนมัตินะครับผม ต่อฮะ นี่ไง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  เนี่ยนะครับคือเราจะต้องยึด ให้พื้นที่มันเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีของทีมเราแล้วคะแนนมันก็จะขึ้นนะครับใครขึ้นถึง100ก่อนคนนั้นก็จะชนะนะฮะ โอเคโอ้โหมันยึดแล้วครับ สีเหลืองนี่คือ กำลังยึดนะครับผม ทำขึ้นสีเหลืองแบบเนี้ยเนี่ยโอ้โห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  โดนฮะโดนครับ นี่ไงข้างล่างครับ ในเวอร์ชัน PC เนี่ยผมก็ไม่เคยโหลดมาเล่นหรอกนะครับเกมเนี้ย เพื่อนๆใครเคยเล่นก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าสนุกหรือเปล่านะฮะ ไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ยมันจะมีจุดให้เราเติมยาด้วยนะครับ เราสามารถมาเติมยาได้นะฮะ ยัดเข้าไปครับ เราสามารถที่จะปล่อยโดรนก็ได้นะครับผมปล่อยโดรน มันจะสแกนนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนคล้ายๆกันกับ Call of Duty Mobile นะครับ โอ้โหมันยึดแล้วมันยึดแล้วโอ้โหเรายึดคืนฮะ ตอนนี้เรานำไปแล้ว40นะครับผม ยึดพื้นที่ไปแล้ว40กว่านะฮะมันได้13เอง เหมือนจะเป็นบอทนะครับเรียบร้อยครับ คิวไปหลายตัวแล้วฮะเรา โอเคบุกฐานครับบุกฐาน บุกฐาน เดี๋ยว นี่ครับตุยหลังตุยหลังโอ้โหเราไม่ได้ครับเพื่อนเราได้ ตุยหลังนะครับเมื่อกี้ตุยหลังโอเคเพิ่มเลือดก่อน เต็มโดนครับผมโดน นี่ไง นี่ไงนี่ไง มามีอีกไหม นี่ไงครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว มันยึดแล้วครับปล่อยโดรนไป คือถ้าเราปล่อยโดรนไปเนี่ยเราไม่ได้เห็นคนเดียวนะเพื่อนๆเราก็จะเห็นด้วยนะทีมฝั่งเราก็จะเห็นด้วยนะครับ เห็นหมดนะครับ โอเค60กว่าแล้วครับผม ใกล้จะถึง100แล้วนะฮะ ตายครับตอนนี้เรายิงรัวๆเลยช่วงนี้ ยิงรัวๆเลยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ตุยครับตุยตุย75แล้วครับผมใกล้จะชนะแล้วฮะ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ มีอีกไหมหมดยัง ระเบิดไปกิน โดนไหมตูมโอ้โหไม่ตายฮะ ไม่ตายแต่เกือบตาย เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ไงขึ้นมาแล้ว หมดยังปล่อยโดนไปครับ โอเค มาหาเราตัวนึงครับ โดนเพื่อนเรา จัดแล้ว ขึ้นมาอีกเหรอโอ้โห match over นะครับผมชนะแล้วนะครับ นี่ชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห100-30นะครับ นี่เป็นไงอันดับที่1เลย อันดับที่1เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรนะฮะ จัดไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนู shop นะครับเราสามารถที่จะมาเลือกซื้อนะครับผม card box เอาทง item อะไรเนี่ยก็มีหมดเลยนะครับผมเติมเพชรเติมพดอะไรก็มีหมดเลยนะฮะ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อบบี้ของเรานะครับเราสามารถที่จะจัดอาวุธให้กับตัวเราก็ได้นะฮะ นี่นะครับมีตอนนี้เรามีอยู่2ตัวนะครับตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายนะฮะ นี่เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับผมเลือกตามใจชอบเลยนะฮะเลือกจัดเอาเลยนะฮะ นี่นะครับอาวุธก็มีอยู่2กระบอกนะครับ จะเป็น Kriss Vector กับ M4 นะฮะเราสามารถที่จะเลือกใส่ได้2กระบอกเท่านั้น นี่ก็จะเป็นระเบิดนะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่า เพื่อนๆจะใช้อันไหนกันนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกไม่หมดนะครับดูเหมือนว่าเราจะต้อง ซื้อเอานะฮะโอเคเมนูต่อไป โซเชียลนะครับโซเชียลก็จะเป็นพวก clan นะครับเพื่อนค้นหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปก็ ranking นะครับก็จะเป็น rank นะครับผมตามชื่อเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในโหมด team deathmatch นะครับผม มีอยู่3โหมดนะครับ 3-4 โหมดนะฮะในตัวเกมมาครับผม ไป โอเคมา เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น team deathmatch นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเหมือนกันนะ เข้ามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ team deathmatch ก็บอกอยู่แล้วนะครับตายเกิดตายเกิด ใครยิงได้เยอะสุดก่อนเวลาจะหมดก็ชนะครับผมนี่ครับข้างบนโอ้โห โดน sniper ครับผม แม่โดน sniper ฮะ โอ้โดน sniper มีไหมนี่ไงไอ้นี่เหรอมันยิงผมเมื่อกี้ฮะเราจะต้องแก้แค้นครับผม นี่ครับตอดหัวตอดหัวนี่ไงไอ้ sniper นี่ไงนี่ไง นี่ไง แก้แค้นฮะแก้แค้น แก้แค้นครับ มาดิมาดิมาดิ อู้อู้อู้แม็กหมดมันปั๊มมันปั๊มมันปั๊มเหรอฮะปั๊มไม่ทัน ปั๊มไม่ทันฮะ ฉีดยาก่อนครับผม โห คิวไปแล้ว5ตัวนะครับทีมเรา5-5ครับ5-5สูสีครับรอบนี้สูสี รอบนี้สูสีฮะ โอ้โหโอ้โห6แล้วครับผม มาทางไหนอีกนี่ครับอยู่ฝั่งมันครับนี่เหรอ sniper sniper เหรอ sniper เหรอมันยิงผมผมแก้แค้นมันแก้แค้น เอาให้ตายให้หมดครับปล่อยโดรนไปฮะ ปล่อยโดรนไปฉีดยาก่อน โอ้โหอื้อเลยฮะอื้อเลยฮะ เอาให้ตายครับเอาให้ตายอะไรแจ้งเตือนอย่าพึ่งใจเย็นๆตายแล้วครับตอนนี้12-7นะครับครึ่งต่อครึ่งฮะ เหลือเวลาอีก3นาทีครับผมโอ้โหเต็มเลยครับเต็มเลยฮะ โอ้โหเกือบโอ้โหตายจนได้ ตายจนได้เลย โอ้โห มาเอาใหม่ครับบุกฐานเราครับมันบุกฐานเราฮะมันบุก ไม่ตายแม็กหมดแม็กหมด เรียบร้อย มันก็น่าจะแม็กหมดเหมือนกันนะครับเมื่อกี้มันไม่ยิงเราอะ โอเคปล่อยโดนไปฮะ นี่เต็มเลยเต็มเลยข้างบนก็มีครับ2ตัว เอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อน เอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อน โอเคมีอีกไหม ปั๊มยาก่อนครับ เราเลือดเราต้องเต็มตลอดนะฮะไม่งั้นเสียเปรียบอู้ข้างๆครับข้างๆเรียบร้อยครับอีก2ตัว อีกตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โหดูเดือดครับผมเกมนี้นะฮะเหมือนจะเจอคนด้วยนะครับแล้วก็มีบอทผสมด้วยนะฮะ นี่ครับ เอาให้ตายครับ เรียบร้อยเรียบร้อย19-13นะครับผมเรียบร้อยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ใกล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 ้เกือบเกือบเกือบ ตอนนี้เราบุกฐานมันอย่างเดียวเลยครับผมอย่าให้มันได้ออกมาครับอย่าให้มันได้ออกมา ลุยครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วไม่รอดไม่รอดฮะ ไม่รอดอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวแล้ว หลบหลบหลบปั๊มหลบปั๊มเรียบร้อย ไม่รอดครับเอาให้ตายให้หมดครับพวกนี้มัน เป็นศัตรูกับเรานะฮะไปปล่อยโดนไปฮะ มา มาดิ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 โอ้โหจะตายจะตายจะตายตายจนได้ ตายจนได้เลยอ่ะโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้เรายังนำอยู่นะฮะ เรายังนำอยู่ นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย เหลือเวลาอยู่1 นาทีกว่านะครับผม ตอนนี้เรานำอยู่นะฮะ7 ตัว เรียบร้อยครับ ปั๊มยาก่อนครับต้องเต็มตลอดนะฮะ เลือดเราต้องเต็มตลอด นี่ครับ ปล่อยโดนไปฮะ สแกนสแกน เอาให้ตายครับนี่เรียบร้อย นี่แล้วมันสร้างบังเกอร์ได้ครับตัวนี้มันสร้างบังเกอร์ได้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย จัดไปครับจัดไปจัดไป ไม่เข้าครับแม็กหมดก่อนแม็กหมดก่อนแม็กหมดก่อน เรียบร้อย อีกนาทีนึงครับผมอีกนาทีนึงนะฮะก็จะหมดเวลาแล้วนะครับเราจะเป็นไทยแล้วนะครับ เราคิวไปแล้ว30กว่าตัวนะฮะ ยิงครับ ยิงครับโอ้โหโอ้โห36ครับ36ฮะเราจะต้อง ชนะให้ได้ครับผม มาเริ่มมาเยอะแล้วฮะ เริ่มมาเยอะแล้ว เริ่มมาเยอะแล้วโอ้โหตายโดน sniper ฮะ sniper อีกแล้ว sniper นี่เหมือนจะเป็นคนนะผมว่านะแม่งเล่นแม่นชิบ ยิงครับยิงครับ ยิงฮะ โอเคเหลืออยู่ครึ่งวินะครับผมเวลาตอนนี้ เหลืออยู่ครึ่งวิครึ่งวิ เรียบร้อยครับ เอาให้ตายครับ40โอ้โหชนะแล้วนะฮะ ชนะแล้วนะครับผมทีม deathmatch เนี่ยจะต้องยิงให้ถึง40ตัวนะครับถึงจะชนะนะฮะ เป็นไงนะครับตัวเกม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดไป test กันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เกมใหม่คลิปใหม่สวัสดีครับ